โอเค สวัสดีครั้งน้องอยู่ผมนายบริษัทอยู่เกมที่ชื่อว่า อะไรเรายังไม่บอก เดี๋ยวเราไปดู title เกมก่อน แล้วค่อยว่ากันผม อยู่เกมบอยนะผม กับเกมที่ของค่าย Nintendo นะผม และ Alpha Dream ครับ เห็นหน้าตาตัวละครแล้วผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจว่าคือเกมอะไรนะผม เกมที่ถูกสร้างในปี 2000 นะผม 2003 นะผม แล้วก็เป็นเกมที่เรียกว่าเก่ามากๆนะผม แต่ว่าเราจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะผม เกมนี้เป็นเกมที่ชื่อว่าเกมแฮมทาโร่นะผมเป็นเกมแฮมทาโร่ที่ภาคเนี่ยใหม่กว่าภาค Heartbreak ที่เราเคยเล่นไปเมื่อนานมาแล้วนะผม ตอนนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกมนี้นะผมแฮมทาโร่กับภาคที่มีชื่อว่า รอก่อน เดี๋ยวเราค่อยบอกตอนที่โลโก้เขาขึ้นแล้วกันนะผม ตอนนี้เราดู title ไปก่อนครับ ภาคที่ชื่อว่า Rainbow Rescue นะผม แปลว่าการช่วยเหลือสายรุ้งนะผม หรือเรียกว่ากู้ภัยสายรุ้งก็ได้เช่นกันนะผม ภารกิจของเราเนี่ยคือการอะไรเดี๋ยวเราไปดูติดตามชมกันเลยแล้วกันนะผม โอเคครับ ไปลุยกันเลย เริ่มแรกขอกด new game แล้วกันนะผม ว้าว ดูนั่นสิ สวยมากเลยแหละ ถ้ามองจากตรงนั้น มองไปตรงนั้นอ่ะ งอ แล้วสายรุ้งก็ขึ้นมาผมพาดทอผ่านพาดทอผ่านฟากฟ้าไป เดี๋ยวมีเจ้าตัว อะไรเนี่ยด้วงหรือเปล่าเนี่ยกำลังเดินไต่สายรุ้ง เดินหรือบินวะ งอ โอ้ สายรุ้งนี่นะสวยมากๆเลยล่ะ ให้ไปบอกคนอื่นให้มาดูดีกว่า อ้าวให้ควบคุมเลยเหรอ อ๋อได้ ผมควบคุมคล้ายๆเดิมครับผม โอ๊ยแต่กดเก็บง่ายกว่าเว้ย ได้รับ6 sunflower ครับผม ได้6เมล็ดตะวันครับ นี่ใครอะแฮม5เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องกดคำสั่งแล้วนะผม เราสามารถกดใช้ได้เลย เนี่ย มันมีขนาดขวางทางอยู่ ขึ้นไปไม่ได้ต้องดึงมันออกก่อน เข้าใจไหมเข้าใจครับ เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ลุงสวัสดี วันนี้อากาศดีนะ จ้ะ เหมาะกับการตกปลามากๆเลย โอเค เฮ้ยบอส อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวบอกจะเล่นพวกเราไง เขามาสายนะเนี่ย นั่นสินะ รอเขาก่อนกัน Hamtaro Hamtaro ออกนาด ออกนาดนี่ชื่อนี่มันผมจำชื่อจริงๆเขาไม่ได้แล้ว บิโจ ว่าไงเหรอ มาดูในนี่สิ ฉันเจอสายรุ้งได้แหละ สายรุ้งไหนเหรอ ตามมาเร็ว ตามมาเร็ว ไปดูกัน ไปเร็ว โอ้โห มาเป็นก้อนเลย มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนมาก ไปกันเลย ดูสายรุ้งกัน นั่นไง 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 สายรุ้งตรงนั้นไปดูเร็ว ว้าวโคตรสวยแล้วว่ามาสุดยอดเลยล่ะสวยมากๆเลย ไงล่ะ สวยมากๆเลยใช่ไหม <laughs> ไอ้นี่ก็ยังไต่ไม่เลิก น่ารักจริงๆเลยเกมนี้ ภาพสวยมากสวยกับภาคเก่าเยอะเอ้ยเอ้ยอ้าวอ้าว ชิบหายละอ้าว no แสดงว่าไม่ใช่การบินผ่านเป็นการไต่ผ่านเนอะเพราะพอสายรุ้งหายไปทำให้เขาเนี่ยตกมากระแทกพื้นอย่างรุนแรงจนตายและจบเกม ending end credit ก็ขึ้นในที่สุดเนอะไม่ใช่ ดูนั่นสิสายรุ้งหายไปแล้ว ทำไมเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ยอุตส่าห์เจอสายรุ้งสวยๆแท้ๆ มารอพวกรอต่อยครั้งไหมหือมาช่วยดู ให้เราทำอะไรเนี่ยเฮ้ยนั่นอะไรน่ะเงาลอยไปนู่นน่ะ อะไรก็ตามแต่นะเฮนโร่เราไปหาบอสกันดีกว่า กลับไปเผื่อจะเจอเขานะ จ้ะ ถ้าเกิดเราแปลอะไรผิดพลาดไปขออภัยที่ด้วยแล้วกันผมไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ นี่คือบอสนะฮะ ฉันมาช้าไปเลยเนี่ย แล้วพวกทาโร่กับออกแนทไปไหนล่ะ เนาะ เสียงอะไรน่ะ โอ้ว้า เอื้อ แล้ว end credit เกมก็จะขึ้นนะผมตายคู่ฮะไม่ใช่ เสียงอะไรอ่ะ ไม่รู้ดิเสียงมันเหมือนอะไรตกลงมา ไปดูเร็วออกแนทบิโจ รีบตามเรามาเร็ว อ้าวไม่ใช่ดิเขาบอกว่าพิสเตบอกว่าเขาบอกว่าให้รอให้บิโจตรงนั้นไปก่อนนะผมแปลผิดนิดนึงขออภัยเอ้ย อะไรอ่ะ นี่มันขอนไม้นี่น่ะที่มันพาดตรงนั้นอยู่ โอ้บอสนั่นเขานี่บอส ฮะเกิดอะไรขึ้นนะโล ต้องช่วยเขาเร็ว เราจะผ่านไปได้ต้องมีขอนไม้นะเรามาช่วยกันดีกว่า จ้ะ ห้ามฮะ เอื้อ ไม่ไหวไปตามคนมาช่วยเพิ่มเร็ว เอาใครดีวะบิโจแหละ เอาบิโจแหละมาช่วย บิโจ ต้องการความช่วยเหลือ บิโจ บิโจ อยู่อย่างพิโมติ กับบอสอะฮะทำไมเหรอรีบไปช่วยเขาเร็วแต่พอเราไปช่วยเขาไม่ไหวอะมันมีขอนไม้อะเราต้องการคนช่วย ไปช่วยหน่อยเร็วโอเคเข้าใจแล้วไปกันเถอะ จ้ะ ไปกันเลย ทีนี้เรามี3คนแล้วเนอะเราก็ไม่กลัวเรื่องการยกขอนไม้ต่อไป มาเลย เฮ้ยขอรับแป๊บหนึ่ง คุณรู้ที่แบกเจ้าสิ่งนี้หรือเปล่าเนี่ยต้องการให้ฉันบอกไหมบอกมา โอเคขั้นแรกเลยนะ นายเนี่ยจะต้องหาเพื่อนเสร็จแล้วนายก็กด A เพื่อลองยกมันขึ้น โอเค เสร็จแล้วก็แบกเดินได้เลย กดดีมากดีมากกด A ต่ออีกครั้งหนึ่งเป็นการวางลงนั่นแหละเยี่ยมเลย โอเค ทีนี้ก็เอาไปกดวางตรงนั้นได้เลยนะ ทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมต้องการสอนอีกครั้งไหม มันโอเคแล้วแหละ นึกว่าจะมีอะไรสอนดีกว่านี้ปฏิโทแฮมฮ่า ย่า โอเควางตรงนี้แหละ ย่า แฮมแฮมเย้โอ้โหน่ารักมาก มาเร็วบอสโอ้โหบอสหัวโนเลยเกิดอะไรขึ้นบอสบอส เฮ้ยตื่นมาเร็ว เฮ้ยแฮมแฮมนี่มันตัวที่มันรู้จักนี่นะมาจากไหนเนี่ย <laughs> ยากเกิดบ้าอะไรขึ้นวะ บอกแบกบอสไปที่แฮมแฮมเดี๋ยวนี้เลย อะไรคือออเทอร์แฮมแฮมวะ เหมือนกับว่าให้กลับไปที่ clubhouse ก่อนนะผมไอเดียดีมากเลยเอาบอสกลับที่ clubhouse ก่อนแล้วกัน เอื้อโอ้โหลากกันอย่างนี้เลยเหรอ เอื้อเอื้อใช้4คนลากแฮมสเตอร์2ตัวฮะ โอเค กลับมาถึงนี่แล้วเป็นยังไงบ้างเขายังโอเคดีเปล่าเป็นคำถามที่ตอบยากนะว่าแต่เขามาจากไหนเนี่ย ไม่ใช่ดิมีคำถามที่ต้องการอยากจะรู้มากๆเลยคือเขามาจากที่ไหนเนี่ยเขาตกลงมาจากไหนอ้าโอ้ย ตื่นแล้วตื่นแล้ว จุดแฮมห้าโอ้โหแฮมห้าหมู่คณะอุ้ยหัวแตก ว่าวูอากายพวกนายเป็นใครอ่ะเราจะอยู่ที่ไหน แล้วมัน big idea อะไรของมันเนี่ยผมแปลความหมายของเขาไม่ออกเลยฉันกลัวช่วยด้วยช่วยด้วยมามีป๊าป๊า มันโอเคดีน่าไม่ต้องกลัวหรอกน่าพวกเรา friendly อยู่แล้วแฮมแฮม แฮมแฮม what am doing อะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พวกเราเนี่ยเจอนายอยู่กับบอสนะผมอยู่ที่พื้นดินน่ะแล้วก็ เล่าเหตุการณ์ให้ฟังอ๋อฉันเข้าใจแล้ว พวกนายคนที่ช่วยฉันไว้นี่เอง อ๋อฉันสร้างฉากที่ไม่น่าจำไม่ได้แล้วสิ โอเคว่าแต่ ฉันจะสร้าง big scene ให้พวกนายดูเอง แล้วชื่อของนายล่ะ เป็นคำถามที่ดีมากชื่อของฉัน ฉันมาจากดินแดน สายรุ้งที่กว้างใหญ่นะผม ที่อยู่ในดวงดาวอะไรของมันวะความหมายของมัน แปลไม่ถูกอ่ะผมแปลความหมายเขาไม่ออก เรนโบว์แลนด์พูดถึงเรนโบว์แลนด์นั่นเหรอ ใช่เรนโบว์แลนด์ยังไงล่ะที่ที่เต็มไปด้วย พาราไดซ์แล้วก็มีสีสันงดงามแห่งแล้วก็มีสีที่สดสวยและความฝันนะผม ฉันชอบที่จะโชว์เรนโบว์แลนด์ มันที่มันเป็นบ้านเกิดที่สุดแสนจะสวยงามของฉันนะผม เดี๋ยวนะ ฉันต้องไปตอนนี้แล้วแหละ เดี๋ยวฉันจะ everyone back home will be what the อย่างวะ เพราะง่ายคือเขาถึงเวลาต้องไปแล้วนะผมเฮ้ยรอก่อนโบ Hamtaro ตามเขาไปเร็ว ครับ อันนี้เขาพูดถึง Land on Bo อ๋ออันนี้มันเล่นมุกนะผมประมาณว่า rainbow อะไรเงี้ยมันเป็นมุกโจ๊กของเขาอะว่าไป อันนี้ตอนนี้ตัวละครทุกคนอยู่ด้วยกันหมดครบเลยนะผม ทุกตัวละครและทุกแฮมทุกตัวในเรียกว่าอะไรเดียวในบ้านเกิดเราทีเดียว เมื่อกี้ผมแปลอะไรผิดไปหลายๆอย่างนะผมขอไปที่นี้ด้วยแล้วกันผมรู้ตัวว่าแปลผิดแต่ไม่รู้แปลว่าไงที่แปลเหมือนกัน โอเคทุกคนมารวมตัวกัน โอเคพร้อมจะดูใช่ไหม ฉันทำการสร้างสายรุ้งให้ดูเองนะผมโอเคขั้นแรก กางร่มออกมาทำให้เกิด ไอ้ร่มเนี่ยคือความลับของการทำสีสวยงามนั่นนะผม จงดูมันฉันจะสร้างสายรุ้งด้วยร่มของฉันนี่แหละ ว้าวว่าไงนะสายรุ้งสร้างจากร่มเนี่ยนะจริงเหรอเนี่ย ต้องลองดูเองแล้วแหละ มันสามารถไปยังเรนโบว์แลนด์ได้โอเคทุกคน 1 2 3ยาก เฮ้ยโบเป็นไรปะเนี่ย โอ้ยโอ้ย ทำไมอ่ะเกิดอะไรเกิดบ้าอะไรขึ้น เฮ้ย ไม่ สีของสายรุ้งมันหายไป ถ้าสีสายรุ้งหายไปฉันก็สร้างเรนโบว์ไม่ได้นะสิ ตอนแรกก็เกือบเชื่อแหละว่ามันสามารถสร้างเรนโบว์ได้จริงๆอ่ะ มันเป็นเรื่องจริง ถ้าเกิดครบ7สีท่านสามารถสร้างสามารถถ้าเกิดไปหาสีครบทั้ง7สีเนี่ยท่านสามารถสร้างสายรุ้งได้นะ แต่ไม่รู้จะหามาที่ไหนนี่สิทำยังไงดีฉันอยากกลับบ้านมาม่าป๊าป๊า เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น พวกเราจะช่วยหาเอง ใช่ ให้พวกให้ชาวแฮมช่วยเถอะช่วยนายเถอะ พวกเราจะไปตามหาอันนั้นกลับมาให้เองแล้วก็พานายกลับบ้าน ใช่นี่แหละความคิดที่ดีเลยล่ะของ Hamtaro ใช่เลย ใช่ แล้วก็เรนโบว์ก็สวยอยากดูเนอะใช่อุกิวเย้ขอบคุณทุกคนมาก โอเคเราไปออกตามหาสีที่หายไปกันเลย เย้ โอเคว่าแต่ที่ไหนเราจะไปหาที่แรก ฉันไม่รู้อะ <laughs> ปัดติดโถเอ้ยก็สีเนี่ยเป็นสีแรนะผมที่เขาว่าอย่างนั้นเซเว่นสีก็จะมี red orange yellow green นะผมก็เป็นแดงส้มเหลืองเขียวอะไรวะนะ น้ำเงินม่วง เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เอาง่ายๆคือถ้าเกิดเราเรียงตามไทยคือม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดและแดงนะผมโอเคใช่ตามนั้นแหละ สีทั้ง7สีนะผมจะเป็นที่ทำให้เกิดสีทั้ง7ได้ โอเคและร่มของฉันก็กลับมาสร้างสายรุ้งได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าต้องมีอะไรผิดปกติกับร่มของฉันแน่ๆเลยถึงทำให้มันหลุดออกไป โอเคฉันจะซ่อมมันเอง เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นกลับมาก่อน เสียงดูน่าสนุกนี่นะดูฟังดูน่าสนุกดีนี่นาแล้วแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปหาแต่ที่นะผมว่าใครเจออะไร โอเค <laughs> ทุกคนลืมใช้กันหมดแล้วเหรอเนี่ยไม่ลืมไม่ลืม บอสเป็นไงบ้าง บิโจ ก็ฉันไม่เป็นไรฉันโอเคดี แล้วแต่ทุกคนมันลืมที่ทำไมเนี่ย คือเรื่องมันยาวอ่ะบอส ไฮแฮมิโก้ แฮมิโก้ <laughs> คือใคร ฉันหวังว่าพวกเราจะเป็นเพื่อน อะไรของนาย นายมาตกใส่หัวฉันแล้วยังจะพูดเรื่องฉันขอโทษมาม้ามาป้าอ้าวชิบหายบอสไปแกล้งเขาทำไมเรา โทษให้เขาคนน่ะใช่ โบกับนายน่ะ เธออยู่สิอ่ะ เรื่องราวเป็นอย่างนี้นะคืออ๋อฉันเข้าใจแล้วเข้าใจง่ายดีเว้ย โอเคฉันทำให้เรนโบว์ฉันจะหาสีทั้ง7แล้วพานายกลับบ้านเองโอเคดีมากอย่างนี้เนี่ย ใช่กูดไอเดียนะผม Pepper นี่คืออะไรวะสีฟ้าหรือเป็นพริกหรือเป็นอะไรวะ นั่นป๊อปเปอร์หรือป๊อปเปอร์เอ้ยช่างแม่งเถอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวฉันจะไปหาสีส้มให้เองนะว่าไงนะบอสบอสรู้ได้กันอยู่ที่ไหนอะบิโจสีส้มน่ะมันคือสีส้มเย่สีส้มก็คือสีส้มยังไงล่ะ ฮะ ว่าแต่สีส้มอยู่ที่ไหนอะ <laughs> สีส้มนะ ถ้าพูดถึงส้มแล้วมันก็ต้องถึงดวงอาทิตย์ใช่และดวงอาทิตย์ก็ต้องอยู่ที่ Sunny Peak ยังไงล่ะมันเป็นชื่อนะผม ที่เราจะหาสีส้มได้คือส้มยังไงล่ะ in the sunny sunny แหละ Sunny Peak หรือเพกอะไรวะ เปิร์กช่างแม่งเหอะ ว่าไงนะแม็กเวลนายไม่รู้จักนายไม่รู้ที่การเอาส้มอย่างนั้นเหรอ ช่างมันเถอะ สรุปแล้วคือเราจะใช้ส้มในการทำให้สีส้มกลับคืนมานะผมความคิดดีมากบอส เป็นอย่างแรกเลยเนาะ โอเคเราไปลองดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะผม มา เราอยู่กัน3คนตอนนี้ดวงชะตาเป็นยังไงบ้างไม่ใช่สตาร์ดิว โอ้ดวงชะตาวันนี้นั้น นั้นไว check before you start your secret lucky today is ครับเลยโอ้โหมันมาเป็นนี้เลยนะว่าสีประจำวันอะไรโชคดีความไม่โชคดีอะไรหลายอย่างเลย ริโก้ มันชื่อเนี่ยเรียกว่าชื่อดวงดาวเลยนะทำเล่นไปเดี๋ยวหาที่ save ก่อน item โอเคช่างมันไป ออกเดินทางไปสู่ที่ที่แรกนะผมซันนี่เดี๋ยวขอเวลาไปอ่านขอไปฟังคำนี้ก่อนผมไม่แน่ใจว่ามันแปลอ่านว่าอะไรจริง Sunny Peak Peak Sunny Peak นะเว้ยนั่นแหละ Sunny Peak Peak ถุยมัน peak อะไรล่ะนั่นแหละครับก็คือ Sunny Peak นะผมโอเคตามนี้ อะไรแฮมเฮอร์อียา ตกใจหมดเลยโอ้โหฉันกำลังจะผ่านเจ้ากบบ้านี่ไปแล้วเชียว เดี๋ยวนะนี่คือการเล่นเกมกับกบอย่างนั้นเหรอใช่ ถ้าเกิดถูกจับได้นายก็จะผ่านไปไม่ได้โอเค Fox come away แล้วเจอกันนะ แล้วคือให้เราทำอะไรเราต้องเล่นเกมกบเหรอ แล้วไงต้องเล่นบ้างหรือไม่ต้อง ฟอกยังไม่พอหรอฟอกร้องก็ริบบิ้น เฮ้ยทำอะไร เขาตกปลาอยู่นะผม การตกปลาคือการเป็นกีฬาอย่างหนึ่งเลยนะจ้ะ ลุงอีลุง โฮโฮโฮการตกปลาเป็นเรื่องที่ดีนะจ๊ะ เห็นบอสไหม อ๋อบอสเหรอบอส ทอนออฟแบส เดี๋ยวแบสกับบอสไม่เกี่ยวอะไรกันวะ ปลาแบสนั่นไม่ได้หมายถึงแบสเรากำลังพูดถึงแฮมที่ชื่อว่าบอส อ๋อฉันเห็นนะมีแฮมสเตอร์ตัวนึงผ่านทางไปเมื่อกี้นี้น่ะ ไปกันเถอะอ้าว ว่าแต่ ขอนไม้หายไปไหนเนี่ย บอสคงไม่ได้โดดไปในน้ำหรอมั้ง ฉันต้องการกิ่งฉันต้องการไม้ที่ว่านี่คือขอนไม้หรอที่ใช้ใน นี่ไงขอนไม้ที่ทับอยู่ ว่าไงฉันตกปลาไม่ได้เลยอ่ะ คือเดี๋ยวนะอะไรนะ ตกปลาทอนเนี่ยเหรอโอไรนาวตรงนั้น เราหลอกเขานะผมว่าลุงนั่งตกปลาทอนได้ โอเคได้กิ่งไม้แล้ว อย่า ไปเลย วางมันโอเค แฮมเย้ โอเคครับเราตรงนี้แล้วเราไปกันต่อนะผมเดี๋ยวเราเล่นสักมินิเกมหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราพักคลิปกันก่อนละกันนะผมเพราะเรื่องมันหนักเกินไปฮะ ได้ไป2อันขอบคุณครับ ตรงนี้มีนี่และทางด้านขวาก็จะเป็นที่ที่เราไปเจอสายรุ้งหนุ่มครั้งแรกครับเอ้ยอะไรอ่ะ นี่มันขยะนี่นะ รู้สึกว่าฮาวดี้จะเคลียร์มันได้นะฮาวดี้แสดงว่าฮาวดี้ก็สามารถในการเคลียร์ขยะนะผมมาเราได้รู้สิ่งนี้แล้ว โอเค อ้าวว่าไง ตอดขึ้นอยู่ตามพื้นนะฉันจะสอนนายเอาไหมเอา โอเคขั้นแรกเลยนะนายต้องกด A ระหว่างที่ รูปทานตะวันขึ้นอยู่นะผมอย่างนี้ มันจะดึงยากหน่อยนะกด A ครั้งหนึ่งจะเป็นการดึงจะมีเสียงดังป๊อปออกมาโอเค โอเค มาแล้วก็ลองดูนะ โอเคครับ ฮึบ อึบ ยังไงอะเอาใหม่ เอ้ยอ๋อต้องดึงให้สุดนี่เองโอเคเจอสติ๊กเกอร์หมายเลข2นะผมคืออะไรวะ โอ้โหทานตะวันขึ้นอย่างเยอะ ว้าวเยี่ยมเลยขึ้นข้างบนได้ที ว่าแต่ขึ้นข้างบนหลังจากที่อันนี้แล้วเนี่ยให้นายไปก่อนแล้วกันโอเคครับ เฮ้ยอะไรอะ ว่าไงทุกคน ทำอะไรกันอยู่เนี่ย คือจะหาสีส้ม อ้าว อะไรนะ พูดถึงส้มอย่างนั้นเหรอ ใช่ ส้มเนี่ยจากพีคนี้ยังไงล่ะ บอสเจอส้มอยู่ที่นี่จริงด้วย The sun turning into an orange จ้าใครเป็นคนบอกพวกนายเนี่ย บอสบอกว่าส้มเนี่ยมันมาจากดวงอาทิตย์นะผม แล้วก็มาอยู่ที่นี่ผม ใครเป็นคนบอกนายเนี่ยบ้าหรือเปล่า ส้มอยู่ต้นไม้ต่างหาก อยู่ข้างๆต้นไม้นู่น อ่ะเหรอ อย่างนั้นหรอกเหรอ นี่ไง อะไรอ่ะ อ๋อ มันไกลอะไปฝั่งนี้ยังไงดีเนี่ย ลองหาทางไปกันดูดีกว่า Let's go boy Giddy up ย่ออ๋อ มีเถาวัลย์อยู่ครับ โอ้โห ไปอย่างง่ายได้ อ๋อทำอย่างนี้นี่เอง ไหนลองสิแฮม ไม่ถึง ไม่ถึงอ่ะทำไงดีอ่ะ ขาดบอสมันก็ไม่ถึงอะดิ No Orange here เสียงบอสนี่นะ Orange อยู่ที่นี่แล้ว ไม่ใช่ นั่นไม่ใช่ Orange ดูยังไงก็ไม่ใช่ จริงๆนะ ดูยังไงก็ไม่ใช่ เสียงอยู่ข้างบนต้นไม้นี่นะ แล้วจะขึ้นไปยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง โอ้ยจะ โอ้ welcome to ร้านค้าของฉัน ชิบหาย ขึ้นไงวะ อ๋อ เอี้ยวได้ เอี้ยวขึ้นได้ บอส บอส ส้มอยู่นี้หรือเปล่า อ้าว ชิบหาย อ๋อ บอส นึกว่าตกไปแล้ว บอส ว่าไงเจอส้มแล้วเหรอ คือถ้าดูจากหน้าเขาแล้วคงจะไม่เจอนะ <laughs> โอเค เขาบอกว่าอยู่ฝั่งตรงแม่อยู่ฝั่งของแม่น้ำ บอส เราต้องการนายช่วยเหลือที่จะข้ามแม่น้ำไป โอเค ได้เลย follow me อ่ะฮะ ว้า เดี๋ยว เขาว่าไงนะ เขาตกไปข้างล่างแล้วรีบตามไปแล้ว โอ้โห ต้องลงมาช่วยอีก ให้ตายเดี๋ยวบอส ทำไมบอสทำตัวอย่างนี้ บอส โอ้โห สภาพเดิมเลย บอส ตื่น ฮะ โอ้ย ฉันหลับไปอย่างนั้นเหรอ ที่นี่ไหน บอส ไหวไหมเนี่ย ไม่เป็นไร โอเคดี โอเคดี จ้าจ้าจ้า โอเค ไป yes ได้คนเข้าตีก็ต้อง yes หนึ่งทีนะผม บอสได้จอยอยู่ โอเค ถึงเวลาไปกันแล้วครับผม แฮม ยะ โอเค แฮม แฮม เย้ โอเค เดี๋ยวขอเวลาแป๊บ โอเค ยังได้ต่อนะผม แฮมห้า แฮมห้า คือฉันมีงานให้นายทำนะ คือฉันรักไม่รัก รักไม่รัก รักหรือไม่รักนั่นน่ะ เอ้ย ชอบหรือไม่ชอบนั่นแหละ ทั้งเราทำอะไรอยู่เนี่ย นี่แต่ทางฉันจะต้องพยายามบ้างกันบ้างแล้วล่ะ ให้กดระหว่างที่พึ่งยังไม่อยู่แค่บริเวณนั้นเหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อย่าให้พึ่งจิกหัวก็พอนะผม easy เลย อนาคตของฉันกับแฮมทาโร่จะเป็นยังไงนะ รักไม่รัก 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 รักอ๋อ ดีใจจังเลยแฮมทาโร่ ฮะ เกิดอะไรขึ้นเหรอบิโจ ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวค่อยบอกดีกว่า แฮมมา ว่าไง คุยกันอีกรอบนะผม รักไม่รัก รักไม่รักเอาอีกแล้วเหรอ แล้วก็วิ่ง อะไรของมัน นี่ไงล่ะ เจอแล้ว แฮมห้า อยากเล่นแฮมเกมไหม อยากรู้ว่าแฮมเกมอะไร สอนหน่อย แฮมเกมน่ะคือมินิเกมที่อยู่ในแฮมเพย์ยังไงล่ะ จะบอกว่าที่ไหนมีแฮมเกมอยู่บ้างนะผม แล้วก็ชื่อของแฮมเกมนี้คือ Lily Pad Roll นะผม คือจะเป็นเจ้าที่เล่นนะ คือกด LR เพื่อเลือกแฮมนะผม แล้วกด A เพื่อเริ่มได้เลย ตัวที่เล่นได้เนี่ยจะไม่ทำหน้าแบบนี้ผมหมายความว่าตัวเล่นได้มีเพียงตัวเดียวคือแฮมทาโร่ เย้ ฉันจะลองมันเอง โอเคดีมาก แฮมที่เลือกมานะผมก็ต้องเล่นตามนี้ โอเคไหมโอเคครับ โอเคฉันบอกวิธีการเล่นต่อไปให้ฟังนะ อ่ะ อ๋อสามารถกดดูเขาบอกว่าสามารถกดดู intro และทิปได้นะผมกด A เพื่อข้ามไปเจะ control โอ้โห มีการบอกอย่างนี้เลยเหรอ โอเคครับ back โอเคแฮมเกม เลือกตัวที่ต้องการ โอเค แล้วกด start ได้เลยนะผม โอ้โห ready go เฮ้ย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ต้องรอกดผ่านไปก่อนครับ easy you did it คุณทำได้ อ๋อ ได้ติ๊กเกอร์กบมาด้วยผม พร้อมกับ point อีก70 point ขอบคุณครับ ข้ามไปฝั่งได้แล้วผม จังหวะนี้ เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไร ตรงนั้นมีเมล็ดอยู่อ่ะ เก็บไหมวะ เก็บไม่ได้ฮะ ตรงนี้ใครเนี่ย แฮมห้า คนนี้คุ้นๆนะผมเหมือนคนที่เคยแลกนี่กับเรา คนที่เคยแลกนัดกับเราเมื่อก่อน จากภาคเก่าครับ ปากขึ้นบนต่อ ตรงนี้มีกองไม้อยู่เหรอ เก็บไม่ได้ ทางนี้แล้วกัน มินิเกมนี้เหรอ จริงปะเนี่ย อะไรอ่ะ โว้ฉันทุกคนดูนั่นสิ โอ้ส้มเราจะส้มแล้ว ว้าวใช่พวกเจอแล้วบอส เย้เราเจอส้มแล้ว ใช่ ในสุดก็เจอมัน ปีน เห็นมาฉันบอกแล้วฉันบอกฉันทำอะไรวะฉันทำถูกตลอดใช่ไหมบิโจอ้าว แล้วทำไมไปแล้วทำไมทำงั้นนะแฮมทาโร่ฉันจะปีนไปเก็บส้มยังไงล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนาย ฉันเป็นคนเก็บสิขนาดจะไม่ทันแล้วแหละ ใช่พวกเราไปรอรับส้มกันดีกว่าเขาว่างั้น พร้อมแล้วนะฉันพร้อมสำหรับเธอเสมอละบิโจโอเค ฉันจะรับมันให้ได้ล่ะ Orange Cash Game ฮะ เล่นไงวะ ชิบหายละ Ready go เอ้ย อ๋อ ตั้งสีนี่เองเนาะ โอ้ไงล่ะ ทีเดียวผ่าน สุดยอด อีก20 point ขอบคุณครับ ได้ส้มแล้วเย่ ทำไมง่ายขนาดนี้เนี่ย งอ เห็นไหมบอสบอกถูกได้แหละว่าส้มอยู่ที่นี่อยู่ที่ซันนี่พีคอ่ะ อ๋อเห็นไหมล่ะอย่างที่ฉันบอกใช่ไหมฮาโร่ ใช่ใช่ใช่ แต่เรื่องที่บอกว่าส้มมาจากดวงอาทิตย์ไม่จริงนะ จ้าฉันบอกถูกไม่ใช่เหรอวะฮะ ใช่เขาพูดถูกนะ ส้มอยู่ที่นี่จริงๆก็ถูกแหละนะ จ้าโอเคตามนั้นนะผมมันดีมากเลยอะบอส เขินนะดิเขินนะดิ โอเคได้ส้มแล้วนะผมตามนี้ครับเราทำการเอากลับไปผม ได้ส้มแล้ว สีหนึ่งสีนะผมเริ่มจากสีส้มก่อนเลยนะผม โอเคเรากลับไปที่เรนโบว์แลนด์กันไม่ใช่เรากลับไปที่คลับเฮาส์แล้วก็ไปให้เติมสีสันกันดีกว่านะผมไปเอาสีส้มไปให้โบกันเย่ อันนี้คือทางกลับ โบ กลับมาแล้ว โบ โบเราเจอส้มแล้วแหละนี่ไงส้ม อย่า ว้าวใช่ส้มจริงด้วย พวกกำลังทำได้ฮะ ฉันนึกแล้วพวกนายต้องหามันเจอ โอเคต่อไปถึงเวลาเอากลับเข้ามาในร่มแล้ว ชิง จ้า เดี๋ยวพลังแห่งส้มเอ๋ยจงกลับมาในนี้ซะอุ๊ยอุ๊ยว่ามันใหญ่ขึ้นหรือเปล่านะร่มน่ะ มันคือพลังยังไงล่ะ เริ่มแล้วนะ ตาชานไม่ใช่โทษ โอเคสีส้มกลับมาแล้วหนึ่งสีฮะส้มหายไปแล้วไปอยู่ในร่มแทนอย่างนั้นเหรอ บุบ เก็บ <laughs> ได้แล้วสีแรกสีส้ม พวกเราสำเร็จแล้ว เย้ จดหมายด่วนจดหมายด่วนจดหมายด่วน ไม่ใช่ดิเรียกว่าเป็นของมาส่งดีกว่านะผม เป็นจดหมายมาจาก Flower Ranch นะผมสำหรับแฮมทาโร่นะผม Flower Ranch ใครส่งมากันอ่ะ อ๋อส่งมาจากแคปปี้นี่เองแล้วก็ออนเนตนะผม เขาว่าไงฮะ ฮัลโหลเป็นไงบ้างแฮมทาโร่ ฉันแคปปี้นะแล้วก็อองเนตก็อยู่ที่นี่ด้วยอยู่ที่ Flower Ranch นะผม ใช่พวกเรามาตามหา Sunflower ยังไงล่ะเพราะว่ามันสามารถพวกเราจะหา pepper อ๋อ Sunflower น่ะ Sunflower เนี่ยคิดว่ามันคงใช้สีเหลืองได้นะผม ใช่นั่นแหละอย่างที่เธอว่ามานะผมเราสามารถหาสีส้มได้สีเหลืองได้เอ้ยแม็กเวลมาไงเนี่ย ใช่ Sunflower สามารถทำได้นะผมแฮมทาโร่ รีบมาที่นี่ล่ะ Flower Land รออยู่จ้ะตามนั้นนะผมเราต้องไปที่ Flower Land เพื่อไปตามหาสี เหลืองสีเหลืองก็ต่อเมื่อกี้สีส้มอยู่เลย โอเค ตามนี้เลยนะผม ไปพวกเราไปที่ Flower Land กัน ภารกิจต่อไปของเราคือการหาสีเหลืองนะผม ใช่เหลืองว่าเหลืองนะเหลืองรู้แล้วโอเคก็เดี๋ยวเราติดตามต่อ part หน้ากันอยู่ผมนายปริศอยู่เกมที่ชื่อว่า Hamtaro Rainbow Rescue นะผมโอเคแล้วเจอใหม่ part หน้าอยู่ผมนายปริศนะผมเจอใหม่ครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยกันนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปครับ สี อะไรอ่ะมันมีสมุดภาพด้วยเหรอวะแล้วก็สติ๊กเกอร์ใช่ไหมอันนี้ยังไม่รู้ทำยังไงนะผมใช้ไม่เป็นเหมือนกัน เฮ้ยอ๋อ จังซีเองอ๋อมันแปะสติ๊กเกอร์ได้ด้วยครับ work มาก สตาร์ทเพื่อออกโอเค โอเคเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายเดี๋ยวขอลอง save ดูก่อนนะผมไม่แน่ใจว่า save ได้หรือเปล่านะผม ออกเกม by Q ขอให้ save ติดนะลูกนะโอเค continue ยังอยู่โอเคครับเดี๋ยวต่อกันแล้วกันบ๊ายบายไปแล้วครับ เอื้อ โอ้ย